สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำกันแดดให้รู้จักกันนะคะ เขาจะบอกว่ากูรู้จักอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไม่ใช่นะคะ คือ กันแดดของ farmetic นี่จะมีอยู่3ตัวด้วยกันนะคะ3ตัวด้วยกัน ตัวที่เราใช้ประจำใช้บ่อยๆ ถ้าสมมติว่าแต่งหน้านะคะ วันนี้แต่งหน้าเต็มเต็ม แต่งหน้าเต็มนะจ๊ะ ก็จะไปแรดไปไรอะไรอย่างนี้ จะใช้ตัวนี้นะคะ Foundation นะคะ หน้าก็จะผ่องจะ bright bright กว่าปกติ มันเหมาะสำหรับคนที่แบบ จัดหนักจัดเต็มอ่ะ แบบขนตาสะพรึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวลอง test ให้ดู ตัวนี้ ไม่อุดตันนะคะ ขออนุญาตถอดนาฬิกาเผื่อมีใครนะ อ่ะ นี่นะคะ สีมันก็จะเนี่ย ประมาณนี้ บางเบามาก ตัวนี้แบบเบาแบบเบาโคตรๆอ่ะ คือคลิปก่อนหน้านี้เราจะเคยรีวิวไปแล้วนะคะ เบามาก เป็นเนื้อครีมนะคะ จะสว่างขึ้นกว่าผิวจริง นะคะ แล้วส่วนถ้าวันไหนที่แบบ เรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้ติดขนตา แต่กรีดอายแบบเขียนคิ้วเบาๆ ปัดมาสคาร่า ทาปากเบาๆ อะไรอย่างเงี้ย จะใช้เป็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัว Silky Sunscreen นะคะ Silky เนื้อมันจะเป็นเนื้อซิลิโคน จะไม่ใช่เนื้อครีมแบบนี้นะคะ ตัวนี้เนื้อครีม ตัวนี้เนื้อซิลิโคนนะคะ คือทาไปแล้วแบบจะแห้ง แห้งกับหน้าเลยอะคือแบบเหมือนแบบไม่ต้องทาแป้งเลย ขาว ใส ไม่ต้องรองพื้น แล้วก็ขาว ใส ไม่ต้องทาแป้งเลยจ้ะ ตัวนี้จะแบบสะดวกกับการที่แบบสมมติแบบบางคนน่ะตื่นเช้าเนี่ยสีจะเข้มกว่าเมื่อกี้นะคะ สีจะเข้มกว่าเมื่อกี้ แต่คือ ตัวนี้ที่ขายดีมากเพราะว่า คนผิวคล้ำ ผิวขาว คือทุกสภาพผิวอะใช้ได้หมดเลย ทุกเฉดสีผิวอะใช้ได้หมด เนี่ย จะไม่ได้ต่างกันมาก ตัวนี้จะใช้ง่ายกว่านะคะ แต่ว่าส่วนตัวนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่แต่งหน้าเยอะๆ แต่สำหรับคนทำงานกลางวันทำงานแบบ ออฟฟิศหรือว่าไม่ออฟฟิศก็ได้ ทำงานปกติอะที่แบบว่าอยากให้แบบคือดูดีขึ้นมากว่าหน้าสดๆหน่อยเนี่ย ก็ตัวนี้เลย ทาเสร็จปุ๊บ ปัดแก้มเบาๆ ทาปากเบาๆ ก็จบละ สวยแล้ว ส่วนตัวนี้นะคะสำหรับคุณผู้ชายนะคะ หรือว่าทอม หรือว่า ผู้หญิงที่แบบว่า ชอบแบบเผยผิวอะ ไม่ชอบแต่งหน้าชอบหน้าสดอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้เนื้อจะเป็นเนื้อซิลิโคนเจลนะคะ ซิลิโคนเจล ทาแล้วก็จะแบบ คือของเราเนี่ย ตัวนี้ทำมาแบบ3 ปีแล้วนะ ขายมานานมากแล้ว เนื้อจะเป็นซิลิโคนใส นี่นะคะซิลิโคนใส เนื้อนี่ใสกิ๊ก ตีเนื้อได้ใสมากแบบใสเหมือนน้ำเลยอะแล้วก็ทานี่แบบลื่นมากสำหรับผู้ชายนะคะที่ชอบแบบไปออกรอบตีกอล์ฟอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าผู้หญิง ที่แบบยังไงอะ ไป เขาเรียกว่าอะไร สมมุติไปเดินแบบ งาน outdoor อย่างเงี้ยเอาไปสวนจตุจักรไปอะไรอย่างงี้ก็ได้ตากแดดตากลม ที่แบบไม่ชอบแต่งหน้ากลัวรองพื้นจะไหลหรือนั่นโน่นนี่อ่ะจริงๆอ่ะแต่ละตัวทุกตัวไม่มีไหลเลยนะคะแต่ตัวเนี้ยจะแบบเผยผิวเนื้อมันจะคล้ายๆกับ primer อ่ะแบบว่าเนียนลื่นมากเบามากเนี่ย3สูตรเนี้ยแล้วแต่ที่จะเลือกใช้กัน วันนี้เราก็คือใช้เป็นตัวนี้นะคะ ดูเลย3ตัวนี้ ไซส์นี้นะคะ590 บาทช่วงนี้โปรโมชั่นลดอีก 10% นะคะลดไปอีก59 บาท ลดไปอีก59 บาท แล้วก็ไซส์เล็กก็มีนะจ๊ะไซส์เล็กเนี่ยสำหรับคนแบบ อยาก test อยากลองเนี่ย ต่างกันตามนี้นี่ไซส์เล็กนะคะไซส์เล็กนี่300 บาทลดอีก 10% ช่วงนี้นะคะถึงสิ้นปีเท่านั้นนะคะนี่ก็จะราคาก็จะ อยู่ที่270 บาทลดไปอีก30 บาทนะคะ นี่ รีบซื้อรีบหากันนะจ๊ะหมดสิ้นปีนี้ก็คือ ขายราคาปกตินะคะ ผมใหม่สีผมใหม่ แล้วก็เนี่ย อันนี้ทะเดม นี่ตัวนี้จะเป็นกล่องของเซตผิวนะคะเซตผิวในนี้ก็จะประกอบด้วย โลชั่นกลูต้า จะมีทาแล้วแบบจะมีวิ้ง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  shimmer ด้วยเนื้อดีมากเนื้อครีมดีมากนะคะ แล้วก็ตัวนี้ทาคู่กันนี่คือแบบ ไม่ต้องฉีดผิวเลยอะ ขาวขาวจริงๆขาวจริงขาวนานนะคะเป็นตัวบำรุงแล้วก็ไม่ทำให้ผิวบางนะคะ แล้วก็ตามด้วย ตัวนี้นะคะจะเป็นกันแดดนะคะ กันแดดทาผิวทาตัว คือแบบว่าไม่เหนียวเหนอะหนะทุกตัวไม่มีเหนียวเหนอะหนะเลยต่อให้ทาซ้ำๆๆๆหลายๆตัวยิ่งขาวนะคะยิ่งขาวแล้วก็สบายผิวส่วนตัวนี้จบด้วย CC นะคะ CC สำหรับ เคยเห็นพริตตี้ไหมเวลาที่เขาแต่งหน้าเยอะๆเสร็จปุ๊บเขาก็ต้องพอกCC BB มันจะเป็นรุ่นก่อนๆน่ะที่แบบคือ BB เนื้อมันจะไม่ดีเท่า CC นะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยของเราอ่ะไม่มีติดเบาะติดเบาะรถหรือว่าติดกระเป๋าอะไรเงี้ยบางคนแบบสะพายกระเป๋าแพงๆอะไรเงี้ย แล้วพอกตัวใช่ปะแล้วแบบติดกระเป๋าอะไรเงี้ยแต่ตัวนี้ไม่ค่ะ ใช้ได้แบบคือมันเลิศมากอ่ะสี่ตัวเนี้ยเซตผิวเห็นปะสีแบบน่ารักพาสเทลน่ารักมาก เซตนี้นะคะจะอยู่ใน Gift set น่ารักน่ารักแบบนี้ แน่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 นะคะ ปกติแล้วราคา 3,660 บาทนะคะ ปีใหม่นี้นะคะ ลดถึงปีใหม่เท่านั้นนะคะก็คือสิ้นปีนี้นะคะ สิ้นปีนี้อ่ะจาก 3,660 บาท ลดไป 660 บาทเลย เหลือ 3,000 บาทเหลือ 3,000 บาทเท่านั้นนะคะจำกัดแค่ 30 เซตเท่านั้นนะคะ30 เซตเท่านั้นนะจ๊ะถ้าหมด 30 เซตแล้วก็ราคาเดิมนะคะโอเคถ้าเกิดสนใจสินค้านะคะสั่งซื้อได้ที่ IG farmetic.farabel ที่ขึ้นอยู่ตรงข้างบนตรง Socialcam นะคะ add มาตามนี้หรือว่าใน Facebook ของมีนก็ได้ inbox มาได้เลยนะคะตอบตลอด 24 ชั่วโมงค่ะโอเค